รู้ค่ะ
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 รู้ครับ รู้ครับ รู้ครับ
รู้ค่ะ รู้ค่ะ
รู้ครับ
รู้ค่ะ
รู้ครับ
รู้จักค่ะ
เอาจริงเหรอไม่รู้อ่ะ
รู้ค่ะ
อันนี้ไม่รู้
ไม่น่าจะส่งผลนะคะ เพราะว่าก่อนหน้าที่เคยกินมาก็ปกติดี
มีค่ะ มีก็มีทั้งมีผลเสียถ้ากินเยอะๆก็อาจจะเป็นอันตรายก็ได้
คิดว่าเป็นอันตรายนะครับ เพราะว่าการตัดต่อพันธุกรรมเป็นสิ่งที่แบบว่าเพิ่มไอพันธุกรรมของมันที่ส่วนที่เราไม่ต้องการเอ้ยส่วนที่เราต้องการ และส่วนที่เราต้องการน่ะอาจจะส่งผลร้ายต่อพันธุกรรมของเราเอง
ซันก็คิดนะครับว่ามันอาจจะมีผลในระยะยาวก็ได้ครับ
ไม่คิดว่าส่งผลต่อสุขภาพนะ เพราะว่าความคิดเราคิดว่ามันแค่แบบว่า มันเกี่ยวกับพืชหรือว่าแบบสิ่งมีชีวิตคือเรามาทำเป็นอาหารมันต้องผ่านกระบวนการที่แบบทำให้มันสุกก่อนมากินอ่ะก็คือมันก็เลยแบบไม่ส่งผลต่อแบบว่าพันธุกรรมของเราหรอกเพราะว่ามันต้องทำให้สุกก่อนเอามากินอะไรประมาณเนี้ย
กินค่ะ อร่อยดี
กล้ากินค่ะ เพราะทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่
ก็กล้ากินนะครับ แต่ว่าจะกินแบบยังไงอ่ะ กินไม่มากแบบนานๆทีกินครั้งมากกว่าแบบไม่ค่อยอยากกินบ่อยแค่เนี้ยครับ
จะกินต่อ
ใช่เพราะก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยก็กินมาตั้งนานแล้ว
ยังกินมาอยู่
ใช่ แต่กินน้อยลง
กล้ากินครับ เพราะว่าไม่คิดอะไรมากครับ
กล้าครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ของ GMO อยู่มากมาย ซึ่งบางอย่างก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นก็กินต่อไปครับ
Is a GMO? Well, it's an organism that's been genetically modified. This means scientists combine the DNA of one or more organisms for some specific genetic feature. Usually this entails engineering plants with toxic bacteria that kill bugs that try to eat the genetically modified plant. Currently, up to 88% of corn grown in the US is genetically modified, 91% of soybeans and 88% of cotton are GMO crops as well. These raw foods are then widely used in food production processes. Nearly 3 of every 4 processed foods contains at least one GMO ingredient. It's almost impossible to avoid products containing GMOs. Everything from soda and juice to canned tuna, breakfast cereal, even milk and delicious bacon can be genetically modified. Currently, though, GMO products sit camouflaged on the store shelf. Consumers have no way of knowing if the food they are eating is genetically modified frankenfood or not. If GMO labeling was, however, legally mandated, consumers would have the power to choose for themselves. Because after all, you do have the right to know what's in your food.